การใช้งานเครื่องสแกนในNISSAN MARCH นะครับ ตัวนี้เป็น 2013 นะครับ เสียบหัว interface นะครับ switch on นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่นิสสันนะครับ กดตกลงได้เลยนะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดแปลภาษาได้เลยนะครับ ให้เราไปเลือกด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เลือก Far East นะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นตะวันออกไกลนะครับ ตะวันออกไกลนะครับ แล้วก็เลื่อนหาประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับไทยแลนด์เลื่อนหาอเมร่านะครับอเมร่าหรือมาร์นะครับ ตัวเดียวกันนะครับอเมร่า N17 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2013 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะสแกนเครื่องยนต์ก็มาที่ ECM เลยนะครับ ตรวจจับ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์นะครับ 5 รหัสโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ CKP นะครับ EGR นะครับ